สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland เช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะพามารีวิวขลุ่ยขั้นทองนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธ meta ใหม่เลยก็ได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขลุ่ยขั้นฟ้าหรือขลุ่ยขั้นม่วงเนี่ย ผมแทบไม่เห็นคนนิยมใช้กันเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากสกิลของมันเนี่ยจ่าย damage ได้ค่อนข้างน้อยนะ แต่มันจะมีแค่สกิลขั้นทองนั่นเองที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างสูง ซึ่งใน patch ปัจจุบันเนี่ยสกิลขั้นทองหรือแปลน12 ทองของขลุ่ยเนี่ยสามารถหา drop กันได้ ซึ่งคนก็ใช้งานกันมากขึ้นนั่นเอง จนตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธ meta ไปแล้ว ผมก็เลยจะมารีวิวการใช้งานแล้วก็รูปแบบสกิลของขลุ่ยกันเลย เผื่อคนจะนิยมใช้กันก็จะได้เอาไปใช้งานกันได้ โอเค ผมจะเริ่มอธิบายจากสกิลของขลุ่ยกันเลยสำหรับอาวุธขลุ่ยเนี่ย ผมจะขออธิบายสกิล3ก่อนเลยนะ ก็คือสกิล Passenger นั่นเอง สกิลนี้มันจะคล้ายกับสกิลหลุมดำของกระบองเลย การใช้งานของมันเนี่ยก็จะเป็นการวางหลุม ไปหาศัตรูนั่นเอง ซึ่งระยะมันเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็ damage ที่มันสร้างเนี่ยค่อนข้างสูงนะ มีโอกาสติด cri ได้ แต่เมื่อกี้ดวงผมไม่ค่อยดีนะ cri ไม่ออกเลย เดี๋ยวขอใหม่แล้วกันโอเคใหม่ สกิลมันเนี่ย cri มีโอกาสถึงหลักหมื่นได้เลยนะทุกคนโอเคยิงไปเลย นี่ประมาณนี้ 17,000นะเมื่อกี้ โอเคว่าไปแล้ว สกิลมันก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็ไปดูในส่วนของสกิลที่ 1 เลย ก็คือสกิล Interrupted นั่นเองสำหรับสกิลเนี้ยมันสามารถใช้งานได้ 2 แบบนะ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำรีวิวเกี่ยวกับขลุ่ยขั้นม่วงไปแล้ว ซึ่งผมได้รีวิวขลุ่ยของมันเนี่ยกับสกิลขั้น 1 ไป ก็คือสกิลแรกเลย การใช้งานของมันเนี่ยรูปแบบที่ 1 เลยก็คือ กดสกิลเพื่อรับ buff Interrupted แล้วกดกระโดดกดโจมตี จะเป็นการยิงลงรถออกไปข้างหน้านะ ซึ่งมันทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยเลยนะ ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยโอเค แต่ในตอนนี้มีสกิล Passenger มา ก็คือสกิล3ของขลุ่ยนั่นเอง ซึ่งมันสามารถใช้ combo กันได้นะ ก็คือ กดสกิล1เพื่อรับ buff Interrupted แล้วก็กดสกิล3
Wow.
โอเคใหม่ ผมยิงว่าวนะเมื่อกี้ เดี๋ยวรอ delay สกิลก่อนนะทุกคน กด buff เลย ประมาณนี้ จะเป็นการยิงลูกแก้ว2ลูกนะ ลูกแรกเนี่ยอยู่ที่พื้น ส่วนลูกที่2เนี่ย มันจะค่อยๆลอยขึ้นไปข้างบนนะ ซึ่ง skill เนี้ย มันจะค่อนข้างเป็นผลดีเลยกับ บอสที่ตัวค่อนข้างใหญ่ ส่วนใหญ่เนี่ยบอสมันจะตัวใหญ่นั่นแหละ แล้ว skill 2เนี่ยวงที่2เนี่ย มันจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสทำ damage กับบอส2วงทั้ง2วงเลยนะ ก็เป็น skill ที่ใช้ทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลย ต่อมาก็จะเป็น skill ที่2นะ ซึ่งไม่ใช่ skill หลักนะ ผมเปลี่ยนเป็น skill ทูนแทน แต่ skill หลักของมันเนี่ยจะเป็น skill ฟลุตนั่นเอง เดี๋ยวผมใช้งานให้ดู มันจะเป็นการยิงตัวโน้ตออกไปเช่นกัน ซึ่งมันก็ทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น skill ทูนของ พินแทนนั่นเอง ซึ่ง skill เนี้ยมัน จะสามารถใช้งานได้2แบบ แบบแรกก็คือ การวางวงเนี่ย ถ้าเกิดวางกับตัวเองหรือพันธมิตรเนี่ย หรือจะเป็นผู้ช่วยก็ได้สื่อสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันจะ heal ให้กับตนเองนะ แต่ถ้าเกิดเราวางใส่ศัตรูเนี่ย มันก็จะทำ damage ใส่ศัตรูเช่นกัน ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็เริ่มแรกเลย วางวงไป กด buff interrupted แล้วก็ วาง passenger ไปแบบนี้ เราจะได้วง3วงประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปใช้งานกันเลย เริ่มแรกก็ วางวงไป buff interrupted ประมาณนี้ มันจะดีด damage ค่อนข้างสูงเลย ประมาณนี้นะ ต่อมาก็ผมจะ test กับ ตอนที่ศัตรูไม่มี หลอด END นะ ก็คือหลอดเหลืองนั่นเอง skill นี้มันจะผลักศัตรูขึ้นไปบนฟ้าได้นะ โอเคมาดูกัน ผมขอ boost หลอดเหลืองให้ศัตรูหมดก่อน โอเค มานี้นะ วางวงไป buff passenger ประมาณนี้ จะดีดศัตรูขึ้นไปข้างบน ทำ damage เรื่อยๆนะ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้ จะนิยมใช้เป็น combo นะทุกคน ก็คือเรา เอามาทำ damage กับวง วางวงไปทำ damage แล้วก็สลับเป็นอาวุธอื่น เพื่อทำ damage ต่อ พออาวุธอื่นเนี่ยมัน delay อยู่ แล้วก็สลับมาเป็นขลุ่ย ในการทำ damage นั่นแหละ ซึ่งก็ใช้งานสลับกันไปเลย โอเคก็เดี๋ยวผมไป test กับบอสเลยแล้วกัน เดี๋ยว warp ไปที่ธงก่อน โอเคผมจะ test กับบอส35แล้วกัน เป็นบอสที่ตีง่ายๆนะ เราแค่ test damage เฉยๆผมสลับขวานลงมาก่อน
Wow.
นี้ผมก็ให้ดูการใช้งานเฉยๆ ใครจะปรับใช้อย่างอื่นก็สามารถทำได้นะ เริ่มแรกก็วางวงที่พื้นเลย พับ passenger แล้วก็สลับอาวุธอื่นเนี่ยในการทำ damage ต่อก็ได้ ประมาณนี้ boost damage ต่อได้เลย มันก็ทำได้เรื่อยๆนะ โอเค ต่อมาผมจะใช้เป็น skill ของขลุ่ยในการตีสดเลยแล้วกัน อาวุธอื่นผมจะไม่ใช้ เมื่อกี้ผมทดลองเป็นการ combo ให้ดูแล้วกัน สามารถ combo กับอาวุธอื่นได้ อันนี้ผมวางที่พื้นนะ skill มันจะได้ลอยขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรามัววางตรงข้อขาเนี่ย หรือว่าข้างบนเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มนะ พยายามมองที่พื้นแล้วก็วาง skill เลย ประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเราล็อก skill เนี่ย เราล็อกขาเนี่ย เป้ามันจะล็อกตรงข้อขาแทน ซึ่งมันจะขยับไปข้างบน ทำให้การวาง skill ของเราเนี่ย มันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ มันก็จะไม่คุ้ม พยายามวางต่ำไว้ โอเค ประมาณนี้นะ
Wow.
damage ก็ดีดต่อไปเรื่อยๆเลย เป็น skill ที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี ถ้าเกิดอาวุธใครแต่งหน่อยๆเนี่ย ก็ถือว่ารีด damage ได้เยอะเลย แต่ตอนนี้ผมก็ skill ม่วง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ออฟม่วงผสมกับออฟขั้นฟ้าไป โอเค ขอเด้งเลือดซะหน่อย โอเคดี damage ไป damage บางอย่างมันก็ทะลุกรอบข้างบนนะ อาจจะมองไม่เห็น นี่ ซึ่ง skill ระเบิดของวงเนี่ย ของขลุ่ยเนี่ย มันก็มีโอกาสติด cri นะ ใครจะเล่นเป็น rune cri หรือใส่ orb cri ก็ได้ เช่นกัน โอเค ดีด damage ไปเรื่อยๆวางไม่โดนป่ะ ไม่เป็นไร เอาแค่นี้พอ โอเค ก็มีประมาณนี้นะ เกี่ยวกับการใช้งานของวุธขลุ่ยนั่นเอง ซึ่งการใช้งานใน PVP เนี่ย มันก็ใช้งานได้ดีเลย โอเค ต่อมาผมจะขอพูดถึงสกิลดวงดาวของขลุ่ยเลยแล้วกัน นี่นั่นเอง สกิล4แต้มของขลุ่ยเนี่ย มันจะลด cooldown สกิล Listen to Foot นะ ลดลง 1.5 วินาที
Wow.
Listen to Foot เนี่ยก็คือสกิล2ของขลุ่ยนั่นเอง สกิลนี้นะ สกิล Flute แต่แค่ว่าชื่อมันอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน ซึ่งไม่ได้ใช้งานนะสกิลนี้ผม ใครอาจจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเกิดแล้วแต่การใช้งานนะ ต่อมาก็จะเป็นสกิล5แต้ม เป็นการลด cooldown สกิล Furry Passenger นะ ลดลงมา 1.5 วิ ก็คือสกิลวางวงนั่นเอง สกิล3เนี่ย Passenger สกิลนี้เลย ลด cooldown ลงมา 1.5 วิ ต่อมาก็จะเป็นสกิล6แต้มนั่นเอง คือสกิล มันจะเพิ่มระยะเวลาของ Interrupted เนี่ย 1 วินาที เป็น status นะทุกคน ก็คือตอนที่เรากด buff เนี่ย ระยะเวลา Interrupted เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 1 วินาทีนะ ประมาณนี้ สามารถอัพได้เรื่อยๆ โอเค การใช้งานของขลุ่ยก็มีประมาณนี้แหละ ผมได้บอกรายละเอียดไปแล้ว ใครจะเอาไปยัดสกิลอื่นหรืออาวุธอื่นเนี่ยก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครจะวาง2วงเนี่ย มันต้องมี buff Interrupted ก่อนนะ แล้วถึงจะวางวงได้เป็น2วง หรือใครไม่อยากเล่น2วงก็เอาเป็นวงเดียวก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ราคาสกิลขลุ่ยมันก็
Wow.
ผมดูก่อนนะจำไม่ได้เหมือนกัน ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ 150-200 นี่แหละ ก็หาซื้อกันได้ โอเค คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ผมก็พูดรายละเอียดไปหมดแล้ว ก็จบคลิปไว้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย